สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับเอกเบนซ์ตลิ่งชันนะครับวันนี้นะครับผมและก็น้องๆทีมงานฝ่ายขายเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ มีวิธีที่ทำให้ท่านผู้ชมที่สนใจจะซื้อรถยนต์นะครับกับพวกเรานะครับง่ายขึ้นนะครับ เป็นยังไงครับตามผมมาสิครับ
สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์นะครับ เป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาการขายของเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรุ่นนี้เลยครับ จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Premium เป็นตัวใหญ่สุดของทางเบนซ์เลยนะครับ ตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่เรียกว่าตั้งแต่ทำมาเป็นประกอบในเนี่ยราคา ถูกลงไปเยอะมากครับ จาก แปด ล้านเนี่ยลงมาเหลือแค่ หก ล้านกว่าบาทเอง ตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ภายในนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้ตกแต่งแบบเน้นความหรูหราเป็นหลัก ได้พวงมาลัยแบบสปอร์ตนี่ ท้ายตัดตัวล่างครับ รวมถึงตัววิทยุ ตัว เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ ความใหญ่อยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็คือทัชสกรีนที่หน้าจออะไรได้หมดเลย ครับ เดี๋ยวเชิญด้านหลังกันนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับของรุ่นนี้ คือผู้โดยสารแถวสองครับ จะมีหน้าจอตัวเหมือน เป็นตัว iPad เลยเรียกว่าง่ายๆครับ คู่หนึ่งนะครับ ด้านหลังที่สำคัญคือหน้าจอใหญ่ถึง สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็สามารถทัชสกรีนที่หน้าจอได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้รีโมทแล้วครับ กดที่หน้าจอได้เลย ครับ ไฮไลท์อย่างของรุ่นนี้นะครับ คือแถว ที่นั่งแถวสาม ตัวนี้จะเป็นแบบ full size เลยนะครับ คือสามารถนั่งได้สบายๆเลย ผู้โดยสารนี่ตัวนี้ ด้านหลังเนี่ยผู้โดยสารความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนนะครับ สามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยครับ หรือตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบเนี่ยสามารถ พับเก็บหรือขนของอะไรหนักๆเนี่ยสามารถพับทั้งสองแถวเนี่ยได้ ขนของยาวขนของใหญ่แค่ไหนก็สามารถใส่ได้ครับ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ รองรับระบบ Hand Free Access คือสามารถใช้เท้ายื่นไปใต้ท้องรถครับ สามารถเปิดปิดได้โดยใช้เท้า แล้วก็ด้านหลังเนี่ย สามารถขนของได้ รวมถึงสามารถพับเบาะได้ครับ หรูหรามากครับตัวนี้ สำหรับการขับเคลื่อนของรุ่นนี้นะครับช่วงล่างเขาจะเป็นถุงลมแบบ Airmatic ทั้งสี่ล้อเลยครับ เคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีระบบ lane keeping แล้วเดี๋ยวยังไงพบกับรุ่นถัดไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไต้ก๋งเบนซ์ตลิ่งชันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ รถ SUV นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นไซส์ขนาดกลางนะครับ แล้วก็มีระบบไฟฟ้า plug-in เข้ามาด้วยนะครับ เรามาพบกับรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ Exclusive นะฮะ ทางด้านนี้เลยนะครับ ในเรื่องของรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี นะครับ Exclusive เนี่ย ความโดดเด่นนะครับ จะมีในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ สองซี่แบบนี้เลยนะครับ ดู Luxury แล้วก็ดูทำให้มิติรถเนี่ยดูตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเป็นเสน่ห์ที่เรามองปุ๊บเรารู้เลยว่าเป็น จี แอล อี นะครับ ก็เรื่องของไฟหน้านะครับ จะมีสัญลักษณ์ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยสองขีดแบบนี้เลยนะครับ ถ้ารถ SUV ทั่วไปในไซส์อื่นๆ ก็จะเป็น หนึ่ง ขีดนะครับ ในไซส์ จี แอล ซี นะฮะ ก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ ทางด้านข้างนะครับ ภายในเนี่ยเรามองเห็นเนี่ยที่จับประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ มาพร้อมกับที่ปรับเบาะไฟฟ้า มี memory ทั้งหมด สาม ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม option ในเรื่องของการปรับเบาะด้านข้างนะครับ interior ภายในเนี่ยเรามองจากด้านนอกเรารู้เลยว่าเป็นรถที่ดู luxury มากๆนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับลายไม้ที่ ดูเงานะครับ แล้วก็ดูเรียบหรู นะครับ สมกับเป็นรถที่ ดูพรีเมียมแล้วก็ดู มีมิติมากๆนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction แล้วนะครับ ในรถปัจจุบันของเรานะครับ หน้าจอก็จะใหญ่มากครับ ยาว ยาวมากๆครับ ก็ พร้อมกับระบบหน้าจอเป็นแบบ MBUX แล้วด้วยนะครับ ทางด้านในเนี่ยเราก็จะ รู้เลยว่าพอเราขึ้นมานั่งเนี่ยรู้สึกว่ารถมันดูโปร่งนะครับ ดูโล่งนะครับ แล้วก็ขนาดไซส์ของรถเนี่ยก็บอกได้เลยว่าใหญ่ นะครับ ขึ้นมาเนี่ยเราอันดับแรกเราก็จะเห็นในเรื่องของทัศนวิสัยในการนั่งเนี่ยมันมองได้ไกลมากแล้วก็มองได้กว้างมากนะครับ อันดับแรกหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยมันจะเหมือนเป็นหน้าจอเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ดู มีความยาวมีมิติที่ดูแบบ เรียบแล้วก็ดูกลืนไปกับรถเลยนะครับ มาพร้อมกับช่องลมแอร์ที่เป็นแบบ ดู luxury ขึ้นนะครับ มีความใส่ใจในเรื่องของการทำรายละเอียดตรงนี้เยอะมากนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมินะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้งานบนรถ มาพร้อมกับที่วางแก้วโหวางแก้วไซส์ใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ มีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยตรงนี้นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ เป็น Type ใหม่เลยก็ถือว่า สายมันก็จะเล็กลงทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนตรงกลางเนี่ย ก็จะเป็นลายไม้นะครับ ดูเงานะครับ แล้วก็ พร้อมกับ ที่ควบคุมหน้าจอทางตรงกลางนะครับ เป็น Touchpad นะครับ มาพร้อมระบบ Navigation ระบบ Media นะครับ สื่อเกี่ยวกับต่างๆ เกี่ยวกับการใช้ พวกบลูทูธนะครับ แล้วก็การโทรเข้าโทรออกของตัวรถ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่ที่ เหมาะกับการใช้งานในบ้านนะครับ ในในกรุงเทพหรือต่างจังหวัด เวลาขับทางไกลก็โอเค นะครับ ภายในเนี่ย ทางด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่านั่งสบายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันด้วยดีกว่าครับ ว่าภายในทางด้านหลังเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ เรียนเชิญเลยครับ โอ้โห ข้างหน้านี่ว่านั่งสบายแล้วนะครับ พอมานั่งข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่า space มันเยอะกว่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น legroom หรือว่า headroom เนี่ย คือพื้นที่มันเหลือเยอะมากนะครับ แล้วก็ ในการนั่งเนี่ย คือรู้สึกว่า นั่งสบายนะครับ มัน ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็น รถใหญ่ที่ดูอึดอัดนะครับ ก็คือเป็นรถใหญ่ที่โปร่งโล่งเลยนะครับ แล้วก็มีที่วางแขนด้วย นะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำเลย ก็ถือว่าเนี้ยคือใส่ใจรายละเอียดมาก เพราะว่านั่งตอนหลังเนี่ยผมบอกเลยว่า ก็ตรงนี้คือส่วนสำคัญเลยครับ เวลาเราถือซื้อน้ำขึ้นมานะครับ เราก็วางแก้วแล้วก็ดื่มได้ตลอดการเดินทางของเรา มาพร้อมกับช่องลมแอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เหมือนกัน ก็ด้านหลังก็ ต้องการความเย็นเพียงให้ให้มันเพียงพอกับทางด้านหลังด้วยเขาก็เลยใส่ตรงนี้มาให้นะครับ มาพร้อมกับที่ชาร์จด้วยนะครับ ยู เอส บี Type C ทางด้านล่างเหมือนกัน ก็เสียบชาร์จระหว่างใช้งานบนรถได้เลยนะครับ พวกฟังก์ชันเนี่ยผมว่ามันมันครบครันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเรื่องของภายในเนี่ยก็เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของตัวรถ จี แอล อี เหมือนกันที่เขาใส่ใจรายละเอียดเรื่องของการนั่งนะครับ แล้วก็ไซส์ในการขึ้นลง การเดินทางไกลไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองเนี่ยตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวอย่างนี้เราไปดูทางด้านท้ายกันดีกว่าว่า ทางด้านท้ายเนี่ยบรรจุสัมภาระได้เยอะไหมนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เรามาถึงทางด้านท้ายของรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี Exclusive แล้วนะครับ ว่าการเก็บสัมภาระในรถไซส์ยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ยมันจะเก็บสัมภาระได้เยอะไหมนะครับ ปึ๊บ โอ้ ผมว่ามัน เยอะมากๆนะครับ คือสามารถเก็บถุงกอล์ฟได้ประมาณสองถุงสบายๆนะครับ แล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางได้นะครับ แล้วก็ รถคันนี้นะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid ด้วย คือบอกได้เลยว่า แทบจะไม่รู้เลยว่าเป็นรถ Plug-in Hybrid ถ้าดูจากทางด้านท้าย เพราะว่า รถ Mercedes-Benz ส่วนใหญ่เนี่ย ระบบ Plug-in เนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังก็คือแบตเตอรี่นะครับ แต่อันนี้คือเนียนมาก ไม่รู้เลยครับว่ามีแบตเตอรี่อยู่ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ในการเก็บสัมภาระเนี่ยเราสามารถ ปิด เก็บของในเรื่องของของสำคัญสำคัญที่เราไม่ต้องการให้บุคคลภายนอกนะครับ ได้เห็น อันนี้ก็คือว่าสำคัญเหมือนกันครับ เวลาเรามีของที่มันเป็นของมีมูลค่าเนี่ยเราก็สามารถปิดเอาไว้ไม่ให้คนภายนอกเห็นได้ นะครับ ส่วนในเรื่องของ ระยะในการเก็บของเนี่ยในการวางของเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไป ก็คือว่าใช้งานเนี่ยอย่างผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ถือว่าโอเคเลยไม่ได้ไม่ได้สูงจนเกินไป ระบบฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ระบบโช้คธรรมดาทั่วไป นะครับ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับโรงจอดรถของคุณลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะสูงหรือว่าความสูงประมาณเท่าไหร่เราสามารถตั้ง step ได้ แล้วก็ล็อกเอาไว้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะครับ ลงแบบ smooth smooth ครับแบบสบายๆไม่ ไม่ลงเร็วจนเกินไปเพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวทางด้านข้างด้านอ่าด้านข้างนะครับ ทางด้านซ้ายของตัวรถเนี่ยก็จะมี เรื่องของการชาร์จนะครับ คือรถ plug-in ของ Mercedes-Benz ทั่วไปเนี่ย จะมีตัวชาร์จเนี่ยอยู่ทางด้านหลังทางด้านขวา นะครับ แต่ในรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี เนี่ยเป็นรถที่ เป็นระบบ plug-in ที่สามารถชาร์จทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ อ่า นี่ครับ คือที่สำหรับการเสียบชาร์จเนี่ยใหญ่มากนะครับ รองรับระบบ การชาร์จแบบ Quick Charge ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย ใช้งานง่ายครับ ก็เดี๋ยวนี้ สถานที่ในการชาร์จเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เริ่มมีกันเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยถือว่า เป็นเรื่องง่ายครับที่เราได้ใช้ในรถพวกนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย หรือว่าถ้าคุณลูกค้าอยากได้ accessory นะครับ ไว้ติดที่บ้านด้วยเนี่ย บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ ใช้งานดีครับ ก็คือช่วยให้ในการจ่ายไฟเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นนะครับ ระบบ plug-in ของ Mercedes-Benz ในรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ใช้ได้ดีที่สุดในเรื่องของระยะทางนะครับ เพราะว่าขับได้สูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรเลยครับ ถือว่าเยอะมาก นะครับ ราคานะครับในรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ ถือว่าไม่แพงเลย ในรถไซส์ SUV นะครับ จี แอล อี เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดสอง type นะครับ ก็จะมีไซส์เป็นดีเซลล้วนนะครับ คันนั้นจะราคา ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถือว่า save ราคาจากรถดีเซลล้วนเนี่ยมาประมาณ ห้าแสน บาทเลย ในไซส์นี้ประหยัดน้ำมันรักโลกนะครับ ยังไงก็ขอฝากรถ จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี Exclusive ไว้ในอ้อมใจคุณลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้านะครับ ไปพบกับรถรุ่นอื่นต่อไปเลยครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมเซลล์อ้นวรวุฒินะครับจากเบนซ์ตลิ่งชันครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายที่เบนซ์ตลิ่งชันนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้ารถคันนี้ครับ รุ่นนี้คือ จี แอล ซี สามร้อย อี โฟร์ แมติก ครับ AMG Dynamic นะครับผมเป็นรถไฮบริดนะครับผมของตัว SUV ของเรานะครับผมเดี๋ยวดูทางด้านหน้าก่อนครับ นี่เป็นไงครับ นี่ นี่ครับไฟหน้าครับผมเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฮไลท์นะครับไฟหน้าของ Mercedes-Benz เลยครับซึ่ง Multi Beam แอล อี ดี เนี่ยมันจะเป็นไฟที่ดีที่สุดนะครับของ Mercedes-Benz เลยนะครับผมแล้วก็ดูตรงกระจังหน้าครับ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับผมจะเป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz เลยครับผมพร้อมโลโก้ Mercedes-Benz นะครับตรงกลางใหญ่มากเลย ตรงนี้นะครับผม รุ่นนี้มี Distronic ด้วยนะครับผมนี่เป็นไงครับ จะมีเรดาร์นะครับผมจับการเคลื่อนไหวของรถคันด้านหน้านะครับผมก็ช่วยในเรื่องของชะลอความเร็วหรือเพิ่มลดความเร็วได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่าครับ นี่มาที่ด้านข้างรถนะครับผมจะเห็นเด่นชัดเลยก็คือกาบบันไดด้านล่างนะครับผมตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ SUV ของตัว Mercedes-Benz ครับมาพร้อมกับ ที่จับประตูครับนี่ซึ่งรองรับ Keyless Go แล้วนะครับผมสังเกตได้ตรงนี้ Keyless Go ดียังไงนะครับผมเรามีกุญแจนะครับ Mercedes-Benz อยู่ในตัวใช่ไหมครับเราไม่ต้องออกมาเลยเราแค่สอดมือเข้าไปตรงนี้เพื่อปลดล็อกหรือกดตรงนี้ครับสัมผัสเบาๆเพื่อ ล็อกรถแค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับผม อ่า โอเคตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะครับผมสังเกต ตรงนี้จะมีจอสองจอใช่ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอตรงกลางนะครับผมก็สามารถ ทัชสกรีนได้นะครับผมตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ นี่ จะเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับผม แบบใหม่เลยสามารถสัมผัสได้นะครับผมแล้วก็เราสามารถสัมผัสตรงทัชแพดนี้ได้เหมือนกันนะครับผม นี่ นะครับ จะมีหน้าจอตรงกลางนะครับผมตรงนี้ ขออนุญาตนะครับผมปิดตรงนี้ก่อนโอเค หน้าจอตรงกลางนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับเป็น full digital เลยนะครับขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนี่ครับ ตรงนี้สามารถปรับฟังก์ชันต่างๆได้นะครับผมตรงหน้าจอเลยนะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบสปอร์ตเลยท้ายตัดเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมจะมีปุ่ม touchpad สองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ก็ช่วย touch ตรงจอกลางส่วนด้านขวาเนี่ยก็ช่วย touch ตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมแล้วก็ มาที่ตรงตัวที่ปรับเบาะตัวนี้นะครับผมสามารถปรับเบาะเป็นไฟฟ้าได้สองจุดเลยนะครับผมและ memory ได้สามจุดนะครับผมตรงนี้ มาพร้อมกับลำโพง Burmester ครับเป็นลำโพงที่ดีที่สุดของ Mercedes-Benz เลยครับให้มาแบบจัดเต็มจริงๆครับคันนี้นะ แล้วก็ด้านบนครับ นี่เห็นสว่างๆไฟส่องเข้ามาครับ ตรงนี้ไม่ใช่รถเปิดประทุนนะครับตัวนี้คือคือหลังคา panoramic sunroof นะครับผมรุ่นนี้ให้มาด้วยนะครับผมสองฝั่งเลยนะครับ ทอดยาวถึงผู้โดยสารด้านหลังเลยนะครับผม ถือว่ากว้างขวางโอโถงมากนะครับผมแล้วก็หรูหรามากเลยเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับ โอเค มาที่ด้านหลังนะครับผม พื้นที่นะครับผมตรง ตรงขาเนี่ย legroom เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ headroom เนี่ยเหลือๆแน่นอนครับผมแล้วก็สว่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าเรามีหลังคา panoramic sunroof ครับถึงข้างหลังเลยนะครับ เบาะนะครับเอนองศากำลังดีนะครับผมกระชับกับตรงในส่วนของตัวท้ายทอยได้ดีเลยนะครับนั่งสบายมาก แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้มีลำโพงมาด้วยนี่เป็นไง แล้วก็ตรงกลางนะครับผมตรงนี้ เป็นที่พักแขนนะครับผมตรงนี้ครับเปิดออกมาได้สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับผม เป็นแบบ แก้วน้ำแบบ free size เลยเนาะวางแก้วใหญ่แก้วเล็กได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ครับเขายังเก็บของได้ด้วยนี่ เป็นไงล่ะ ฟังก์ชันเยอะจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ โอเคครับมาที่ด้านหลังนะครับผม จะมีสัญลักษณ์ จี แอล ซี สามร้อย อี นะครับผม E ในที่นี้นะครับผมมีที่มาก็คือรถคันนี้เป็น อี คิว Power นะครับผมสามารถรองรับเชื้อเพลิงนะครับผมเบนซินหรือเป็นไฟฟ้าก็ได้นะครับผมตัวนี้ ก็คือใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับทุกครั้งที่เสียบไฟฟ้านะครับผมชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลถึงห้าสิบกิโลเมตรเลยครับผม แล้วก็มาที่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ กดปุ๊บปล่อยมือได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมเป็นรองรับ Hand Free Access ด้วย Hand Free Access คืออะไรนะครับผมสมมุติเรามีกุญแจอยู่ในตัวใช่ไหมครับเราไม่ต้องออกมาเราสอดเท้าครับตรงกลางแล้วปล่อยออก ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นนะครับผมทุกครั้งนะครับหรือเราจะกดปิดตรงนี้ก็ได้หรือสอดเท้านะครับผม เพื่อให้ฝาท้ายไฟฟ้าปิดลงมาก็ได้นะครับผมแต่ว่าเราต้องมีกุญแจอยู่ในตัวแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวดูด้านในกันดีกว่าครับ นี่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เก็บของนะครับผม ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือเบาะนะครับผมสามารถพับ จากตรงด้านนี้ได้ด้วยครับนี่เป็นไงครับ สะดวกสบายมากครับตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้นะครับผมถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับผมเป็นรถครอบครัวที่ดีจริงๆครับนี่ผมขออนุญาตปิดนะครับ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ จี แอล ซี สามร้อย อี โฟร์ เมติก นะครับผม เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับผมเข้ามาดูรถจริงๆได้ที่โชว์รูมเบนซ์ตลิ่งชันครับเปิดทุกวันเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามานะครับผมก็ทางที่ปรึกษาการขายเนี่ยก็จะมีคลิปรีวิวนะครับผมรถทุกรุ่นเลยครับส่งให้ ลูกค้าโดยตรงเลยครับทางช่องทางไลน์หรือช่องทางไหนก็ได้ที่คุณลูกค้าสะดวกนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับรับชมการนำเสนอรถยนต์ทั้งสามรุ่นนะครับจากน้องๆทีมงานฝ่ายขายเบนซ์ตลิ่งชันนะครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล ซี สามร้อย อี AMG Dynamic นะครับ หรือว่าจะเป็น จี แอล อี สามห้าศูนย์ ดี อี โฟร์ เมติก Exclusive รวมถึง จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี AMG Premium ท่านผู้ชมชอบรุ่นไหน ตัดสินใจได้หรือยังครับ ถ้าต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมพวกเราทีมงานฝ่ายขายเบนซ์ตลิ่งชัน ยินดีให้บริการนะครับ เบนซ์ตลิ่งชันไว้ใจได้เสมอครับ ขอบคุณครับ